สวัสดีค่ะพี่น้องป่องปายวันนี้จะพามาชมลิ้นมังกรนะคะอันนี้คือลิ้นมังกรนะคะลิ้นมังกรนี่ เป็นใบไม้มีเอกลักษณ์เป็นต้นไม้ที่ มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวนะคะก็ สามารถปลูกในร่มก็ได้นะคะในร่มใน ห้องในที่ไหนก็ได้นะคะเป็นไม้ฟอกอากาศอีกหนึ่งชนิดนะคะก็ นี่นะคะส่วน คนก็จะนิยมปลูกกันนะคะก็เป็นใบที่สวยงามนะคะก็ นี่ค่ะ นี่ที่สำคัญเขามีออกดอกด้วยนะคะ พามาชมดอกของเขานะคะนี่ค่ะ นี่คือดอกของเขานะคะ กำลังออกดอกเลยนะคะ เยอะมากนะคะตรงนี้นะคะ เป็นไม้ที่ทน ไม่ต้องรดน้ำทุกวันก็ได้นะคะอันนี้เขาจะทนนะคะ นี่สามารถเอา ใบแบบนี้ไป ชำปลูกได้เลยนะคะ นั่นนะอันนั้นดอกของเขา แต่เพิ่งเคยเห็นครั้งแรกเลยนะคะเนี่ย นั่นค่ะออกดอกเต็มเลยนะคะ เยอะมากค่ะดอก ก็จะเหมือนกันกับ คลิปปลาวาฬเลยก็จะดอกจะเป็นแบบนี้เหมือนกันเลยนะคะ พามาชมใกล้ๆ พามาชมดอกใกล้ๆ มีตั้งหลายดอก สวยงาม มีหกช่อนะคะ ดอกนะคะ มีหกช่อทั้งหมด อันนี้ไม่ได้ซื้อมานะคะ อันนี้เขาปลูกข้างบ้านนะคะ <laughs> โอเคค่ะ พามาชมนะคะ สวัสดีค่ะ